22 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้เราไปตามใต้ต้นทุเรียนปรากฏว่าเห็นลูกทุเรียนลูกนี้หล่นลงมาหนึ่งลูก ถือว่าเป็นลูกที่ 4 แล้วที่ร่วงลงมานะครับ เขาร่วงมาวันละหนึ่งวันละหนึ่งนะครับทีนี้เราจะมาพาท่านมาสังเกตดูว่ากรณีที่ลูกทุเรียนที่เขาเป็นรูปทรงเป็ดแบบนี้นี่ภายในลูกทุเรียนเขานั้นจะมีเม็ดกี่เม็ด อันดับแรกเราจะทำการตัดในแนวขวางก่อนนะครับ ว่าเราจะเจอยังไงบ้างมาดูใกล้ๆเลยครับ หลังจากที่เราทำการผ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปรากฏเห็นว่า1เม็ด2เม็ด3เม็ดส่วนเม็ดที่ 4 กับเม็ดที่ 5 นี่เห็นเป็นรูโบ๋ๆอย่างนี้ไม่มีการผสมเกสรติดจึงทำให้ตรงนี้แวบนะครับ เมื่อตรงนี้แวบเม็ดที่ผสมติด 1 2 3 นี้เขาเจริญเติบโตจึงทำให้ด้านนี้เขาโตขึ้นมา ด้านนี้เป็นรูติดไม่ผสมไม่ติดจึงทำให้แวบ เมื่อแวบนะครับ มันจึงจะทำให้เป็นตรงบริเวณแถวๆนี้ลีบนะครับ หนามก็หยี เมื่อด้านนอกเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจึงทำให้การเติบโตนั้นเขาหุ้มเข้ามา จึงทำให้ลูกทุเรียนเป็นลูกลักษณะทรงเป็ดอย่างนี้นั่นเอง นี่คือสาเหตุชัดๆนะครับ ทีนี้ถามว่ากรณีลูกทุเรียนที่เป็นลูกทรงเป็ดอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาถ้าหากว่าบนต้นนั้นมีลูกทุเรียนมากมายเราก็สามารถแต่งลูกขี้เหร่นี้ออกไปได้ แต่ถ้ากรณีของทุเรียนต้นที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เขามีลูกบนต้นแค่ 15-16 ลูก เราจึงไม่มีการแต่งออก เราปล่อยให้เขาสลัดร่วงลงมาเอง ในที่สุดเขาก็ร่วงลงมานะครับ ลูกลักษณะอย่างนี้ประกอบกับจังหวะนี้ต้นนั้นเขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาเต็มต้นนะครับ ก็ถูกแย่งอาหารไปลูกที่ขี้เหร่เขาก็จะสลัดของเขามาเอง เพราะว่าถูกแย่งอาหารออกไปนะครับ เป็นธรรมชาติที่เราจะได้เรียนรู้ไปนะครับ ข้อดีของการที่เราเรียนรู้จากธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ข้อเท็จจริงรู้สาเหตุที่แท้จริงของการหลุดร่วงของทุเรียนนั้นว่ามันเป็นเพราะอะไรซึ่งเราไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าการที่ทุเรียนเขาร่วงหล่นมานั้นเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งชัดๆนั้นไม่ใช่นะครับ มันจะมีองค์ประกอบของสาเหตุหลายๆอย่าง เช่นต้นนี้ก็เช่นกัน 4-5 วันที่ผ่านมานั้นที่จังหวัดบึงกาฬมีอากาศหนาว 5 วันรวดเลย ไม่มีแสงแดดนะครับ ฟ้าปิดเหมือนกับฝนจะตกแต่ไม่ตก เมื่อ 5 วันที่ผ่านมานั้นไม่มีแสงแดดต้นก็ไม่มีการบำรุงอาหารส่งมาเลี้ยงลูกทุเรียนลูกเล็ก ๆ เหล่านี้ ลูกเล็ก ๆ เหล่านี้ก็ค่อยๆหมดอาหาร ค่อยๆขาดอาหารแล้วก็ค่อยร่วงลงมานั่นเอง นี่คือสาเหตุที่เราพอที่จะทราบที่มาที่ไป โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ